ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล และวันเวลา
คนรักทุกคน นั่นเลยค่ะบอกรักกันเอาไว้พี่น้องอืมรักทุกคนจริงๆอืมบอกรักกันเอาไว้ทุกวันทุกวันพี่น้องอืมก่อนที่จะไม่ได้
เก็บเห็ด เข้าป่าอย่างสุขใจ
สวัสดี
บอก
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
ค่ะเจอกันอีกสักหนึ่งคลิปค่ะ ถึงป่าแล้วค่ะ
ตกปลารักในการผจญภัย
พี่น้องจ๋าก็มาลุ้นกันอีกเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ว่าที่ได้นอนจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเขาโทรศัพท์กลิ้งมาบ่ายโมงแล้วพี่น้องถึงออกมา
เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น
อืมว่าจะได้ BLUEBERRY ไหมเดี๋ยวก็มาลุ้นกันเด้อพี่น้องจ๋า มาเลยค่ะ คุณตาก็ขยันขยันพี่น้องขยันจริงๆ พากันพักผ่อนวันนี้แดดมันจ้ามากแดดมันร้อนร้อนเด้พี่น้องวันนี้น่ะ แดดยังร้อนแล้วทีนี้ คุณตาบอกวันนี้พักผ่อนพักผ่อนมีโทรศัพท์กลิ้งมาเด้งดึงปันเตียงสปริงพี่น้องเอ้ยปันมีสปริงพี่น้อง
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
ขอใหญ่ไปไปไป ทำไมถึงบอกว่าไป พวกยายสนอยู่กับป่าค่ะพี่น้อง
และหลงรัก เรื่องราวผจญภัย
ขับรถมาไม่กี่กิโล ได้ถังนึงก็เอาพี่น้องถังนึงก็คือว่าคนละครึ่งถังนี่ก็ได้แล้วถังนึงเหลือนั่นก็ไปกิน
ร่วมทุกข์ ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ
ถามว่ามันมีลูกไหมมันก็จะมีสภาพแบบนี้นะคะพี่น้อง
หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
มันก็จะมีกระละกระลายอยู่แบบนี้น่ะ
ดินแด
มันก็มีพอหลงเหลือ
น
เหลือที่ว่าเขาเก็บนั่นแหละค่ะ
ที่อบอุ่นงดงาม
มันก็พอได้อยู่ผสมผส
ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม
คุณตาแกจะเดินไปอย่างกันนี่แหละ แกก็เดินตาของแกไปเรื่อยๆตรงไหนลูกใหญ่ๆแกถึงจะเอา แกกลัวมันไปเลือกยาก โพดนั่นหลายลูกอยู่ กระป๋องแบบคุณตาเนี่ยถ้าใจเอ้ยถ้าข้อไม่แข็งน่ะ ก็ทำไม่ได้ค่ะ เอโอ ไม่น่ก็ตัวคน โย แกบอกว่าตรงนี้มันหมดแล้วเดี๋ยวแกจะเดินรอบๆเขาไป องก็บิโอเรตี องก็ องก็ จะเก็บไปด้วยแล้วก็จะดูไปด้วยแล้วว่ามันมีลูกสีม่วงไหมที่ว่ามันเน่ามันเสียแล้วทีนี้แกบอกลูกมันเล็ก <laughs> เหมือนเหมือนปิ๊บปุริเท่าพริกไทยแกบอกฉันหนีดอก ไปละ ตัวละอีโซมาริยาปะปะ อีโซก็คือลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยตักเอาแดดส่องตาแกแดดแยงตาแกแกมองไม่เห็น รุ่นกับคุณตาว่าจะได้สักกี่เม็ดพี่น้องติดของแกอยู่ได้นั่นน่ะที่แม่แกตักไปอย่างกันนี่นะคะ และบลูเบอร์รี่ถวายเหลือ เหลือที่เขาเก็บพี่น้องมันจะเป็นแบบนี้ ต้นนึงไม่กี่ลูกก็เอา ยายก็อยากให้พี่น้องได้เห็นชัดๆเนาะว่ายายยายตักป้องป้องป้องน่ะมันมีลูกไหมมันก็จะมีในลักษณะนี่แหละค่ะ บางทีก็ไม่กี่ลูกอย่างกันนี่ยายก็ตักเอาค่ะเห็นไหมคะอันนี้ก็นับลูกได้เลยค่ะ ตั้งแต่เขาเก็บมือเอาเด็ดเอาทีละเม็ดอะตอนซุกใหม่ๆน่ะเขาเอาเอาทีละลูกอะเขาก็ยังเอาอันนี้ก็ได้ที่ตั้งหลายลูกเนาะพี่น้องเนี่ยมันก็ติดมาอยู่อะ มันก็ติดมาแบบนี้อยู่ค่ะ มันก็ยังได้เร็วอยู่ ยายอยากให้พี่น้องได้เห็นว่าเออ ยายสนตากล้อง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 มันเข่าไหมกับป๋องไหมเนี่ยมันก็อย่างกันนี่พี่น้องมันก็เข่าอยู่อย่างกันนี่ เจอเห็ดพี่น้อง เบิงเบิงเบิงเห็ดเหลืองพี่น้องเอ๋ย แห้งหลายแรงหลาย เห็ดตากแห้งพี่น้องตากแห้งอยู่ในดินเนี่ย เอ้ยเกาะกรอบเปิดพี่น้องเอ้ย เบิง ดูเถอะ อุ้ยถ้าว่ามีฝนนี่ก็จะใหญ่จะงามจะอ้วอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ เกาะแห้งเมิด รู้เถอะเกาะแห้งเมิดพี่น้องเอ้ย อุ้ย ไม่ต้องตากยากพี่น้องไม่เปลืองไฟอบดิ อบแห้งนี่เลยพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติเลยอีทีนี้ ไปตากแป๊บเดียวก็แห้งเนาะพี่น้องเนาะ หิวถุงกรอบแกบด้วยพี่น้องอาจจะเสียงดัง พูดถึงตากแห้งอันเฮ็ดอันนี้มันจะตากแห้งได้ไหมเฮ้ยพี่น้องเฮ้ย ตั้งแต่เขาธรรมชาติเขาก็ยังแห้งเนาะพี่น้องเนาะเขายังไม่เน่าไม่เสียเนาะนี่น่ะ อันนี้จีลองเอาไปตากแห้งดูก่อนนะมันจี ได้ผลไหมฮะ ลองดูเนาะไม่ลองไม่รู้เนาะพี่น้องเนาะเต็มไปหมดก็แห้งหมดนี่น่ะ ตากแห้งไปไทย ดูก็แห้งหมดพี่น้อง อันนี้อีกดอกตุ้มๆเนี่ยโกยดูรากพร้อมกลัวเจอเห็ดเมา อันนี้ไม่เมาดอกค่ะรากไม่หุ่มถ้ารากหุ่มตรงนี้จะเมาจ้ะ นุ่นก็เห็ดแดงเต็มไปหมดพี่น้องเอ้ย นู่นไปเอาดอกตูมเนาะ กระป๋องก็ขุถังอยู่นู่นเห็นเห็ดลืม ลืมป๋องพี่น้องลืมถังเลย ทิ้งถังแล้วได้ถุงแล้วพี่น้องนู่นถัง อืม เอาซะเถอะ งามอยู่ไหม มาบ้านนี่ก็ไปต้มไว้พี่น้องเก็บนี่ไม่ใช่ว่า นั่นเดี๋ยวเอาไปต้ม ต้มผสมผสมเอาไว้กินไปด้วยเอ้าฮักจ้อย พอได้กระทะใหญ่ๆก็ ห่อหมกแล้วพี่น้องแกงเป๊ะ ว่ากันไป พอดีเพื่อนที่มากว่าจะได้มาเก็บรอเพื่อนพอดีเลยพี่น้อง เก็บรอยายพงกันนี่ กลัวเพื่อนจะได้มาก็เฮ็ดก็จะวายเนาะเก็บไว้รอกันพี่น้อง เนี่ย ต้มแช่ฟิตไว้ อู้ดอกใหญ่ไปเลยไปเล่พี่น้องเอ้ย BLUEBERRY เอ้ยค่อยว่ากันเด้อเอาเฮ็ดก่อน คุยกันก็พอเฒ่ารู้เรื่องเลยแหละขอเก็บเฮ็ด อืมอันนี้ดอกน้อยๆน้อยๆน้อยหลายก็บ่กล้าเอาได้กว่า กลัวคู่แฝดพี่น้อง ไปเก็บบอรี่ต่อพี่น้องเดี๋ยวเจอเฮ็ดค่อยเก็บต่อ
ตอนแรกว่าจะได้พักผ่อนพี่น้องเลยไม่ได้พักจ้อย มีคนโทรเขา ว่าจะเอาวันนี้พรุ่งนี้จะไม่ได้อยู่บ้านเพราะสันว่าก็ต้องรีบมาเด็พี่น้องวันนี้ ตอนนี้บ่ายโมงแล้วออกมาจนบ่ายโมงแล้วพี่น้อง มาเด้อทำมาหากินอยู่ไหนก็ทำมาหากินคือกันพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยล่าไหมล่าล่าคือกันแต่จึงจะเดินไม่ได้หรอกพี่น้องเอ้ย ไปเมดเราหัวเข่าออกร่อนแพทเราพี่น้อง คนเข่าเมดแหละ <laughs> หัวเข่าเสื่อมพี่น้อง ยิ่งแต่มันยักแกกันนี่ป้าแต่ก็ออกร่อนละแพทเมดเลยพี่น้องเอ้ยอุ้ยก่อนนี่รกรกเป็นตุ่มเลย BLUEBERRY ถามว่าหายากไหม มันก็หายากละพี่น้องเดี๋ยวจะ เดี๋ยวคุยกันไปเด้อพี่ๆน้องๆเดี๋ยวคุยกันไปตอบคำถามลูกหลานบ้านเองลูกหลานบ้านเองที่ว่ามาเก็บ BLUEBERRY พี่น้องอย่าเพิ่งรำคาญกันเด้อเพราะว่าลูกๆหลานๆที่ว่ามาหาเก็บเบอร์รี่น่ะก็ถามว่ายายมันมีลูกไหมทางพวกผมน่ะไม่มีอืมก็จะ ก็จะเพิ่งรำคาญกันบอกลูกบอกหลานจักนิดเนาะอืมอันเดี๋ยวนี้เด้อมันหายากแล้วเพราะว่า มันเข้าจวบเดือนแล้วจ้ะ จวบเดือนนี่คือว่าอาทิตย์แรกอาทิตย์แรกน่ะมันกำลังซุกเริ่มซุกใหม่ๆพวกยายก็ไปหาเสยเอาแต่ยอดยอดไปปลายมันที่ว่าลูกมันซุกก่อนใช่ไหมคะ ลูกมันซุกก่อนก็ค่อยๆเก็บไปเก็บมาในช่วงที่ว่ายายเก็บอาทิตย์แรกลูกๆหลานๆก็เก็บอยู่ทางเมืองหลวงเนาะทางภาคใต้ภาคใต้ซุกก่อนภาคยายยังไม่ซุกแต่พวกชาพวกยายก็ไปเล็ม ไปเสยเอาลูกโตๆใหญ่ๆลูกซุกมาก่อนอาทิตย์แรกอาทิตย์ที่สองก็ค่อยเก็บไปง่ายพออาทิตย์ที่สามพี่น้อง ทั้งชาวบ้านทั้งคนเก็บขายทั้งอะไรเนี่ยเขาก็แบบ แบบอย่างพวกยายแต่ก่อนเคยเสยเอาที่ เคยเสยเอาใช่ไหมล่ะที่นี่มันก็ตักได้ง่ายอาทิตย์ที่สาม พออาทิตย์ที่สี่นะคนก็เริ่ม เริ่มเริ่มเก็บเยอะเก็บพอค่ะมันนี่มันเข่าได้เดือนหนึ่งแล้วแล้วทีนี้ BLUEBERRY มันก็เสียเยอะด้วย มันเสียในช่วงอาทิตย์แรกอะ่ะพอ BLUEBERRY สุกกับฝนชุบ BLUEBERRY จะเป็นสีม่วงพอเป็นสีม่วงพอพอมันแรงพอมันแรงลงมาแล้วทีนี้มันจะเป็นตูดบุ๊บเข้าไปนั่นแหละค่ะ มันก็จะเสีย ก็เลยเก็บยากกันที่นี่แต่ตอนนี้ พอ ฝั่งทางเมืองหลวงทางเมืองหลวงทางไอ้ภาคใต้เด้อภาคใต้เขาจะอุ่นก่อนก็เก็บก่อนแล้วที่นี่ก็ลามมาภาคกลางตอนนี้ภาคกลางก็เกลี้ยงแล้ว <laughs> จะเป็นเขาหัวโลนเหรอพี่น้อง <laughs> พวกยายก็มาเล็มเอาตามที่ว่ากะละกะลาย ก็พอได้เล็มเอาแต่ว่าถ้าจะตักจริงๆเป็นตุ๊เป็นตะแบบวันหนึ่งสี่ถังห้าถังก็ไม่ได้แล้วก็มาเล็มเอาอันนี้ก็ถังเดียวก็มาเอาก็บอกกันตรงๆไม่ได้โกหกกันเนาะพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆเพราะว่า ก็หลายคันแล้วยายสนก็เห็นรถเขารถลากน่ะมาหลายคันแล้ว เล่าสู่กันฟังเด้อพี่น้องคนไหนที่ไม่ได้มาเก็บก็ฟังไว้ว่าลูกหลานเขามาเก็บยังไงบางทีก็รถสวนสนามกันพี่น้องเอาสวนกันไปสวนกันมาอย่างกันนี่นะคะก็มาซ้ำรอยกันมันก็ไม่ได้ตอนนี้ขอไปภาคเหนือ อืมไปภาคเหนือเด้อ ไออะไรเขาเรียกอะไรฮะ จังหวัดอะไรเนาะเพื่อนมา เพื่อนมากู้สโมกู้สโม เพื่อนมาเมื่อวานนี่ที่ว่า เขามาเก็บเห็ดกันนั่นน่ะ นั่นแหละ ทั้งนั้นดกเต็มไปเลยเพราะว่าภาคเหนือมันจะซุกทีหลังพี่น้องอืมภาคใต้ภาคกลางแล้วก็ล่นไปภาคเหนือแล้วก็ตอบคำถามคำถามพี่ๆน้องๆด้วยเด้อว่ายายทำไมเก็บ BLUEBERRY ได้แค่เดือนเดียว เต็มที่ห้าหกอาทิตย์ค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าเพราะว่า BLUEBERRY มันงอมตอนนี้ตลาด ตลาดที่ว่าเขาขายพ่อค้าคนกลางน่ะบางร้านเขาก็หยุดรับซื้อแล้วค่ะเพราะว่ามันงอมแล้วค่ะพอมันงอมมันก็เสียรถแล้วทีนี้ BLUEBERRY ปีนี้น่ะเสียตั้งแต่ช่วงทางบ้านยายสนน่ะเสียตั้งแต่อาทิตย์แรกเลยค่ะอาทิตย์แรกกำลังเก็บดีๆพอตอนแรกน่ะ มันเก็บยากเลยพี่น้องเก็บยากเก็บยากมากเพราะว่าอันดิบมั่งอันซุกมั่งอันงอมมั่งที่นี่ฝนเทลงมาพอมันซุกอาทิตย์ที่สองเท่านั้นแหละควรที่จะตักแต่ที่ว่ายายสนว่าเบอร์รี่เน่านะคะควรที่เราจะตักได้ตัก ตักได้มาดีๆอย่างกันนี่ต้องมาเลือกอันที่ว่าซุกก่อนนะคะมันโดนฝนมันเน่ามันเสียนั่นแหละถึงบอกว่าอืมอะไรก็ไม่ง่ายพี่น้องกว่าจะได้เงินเขาอืมก็ ลูกแดงเริ่มจะสุกแล้วค่ะ เห็นไหมมีลูกแดงปนมาด้วย ออกสีชมพูแล้วค่ะ แต่ไม่ค่อยเยอะค่ะทางนี้ไม่ค่อยเยอะเด้อ ไม่ค่อยมีลูกแดงเลยค่ะ
พี่น้องเอ้ยมาวันไหนยายก็ตื่นได้เฮ็ดไอเฮ็ดกระด้างดอกทอกระด้งนั่นแหละเก็บไปทุกวันแต่ที่นี่ไปเลือก BLUEBERRY นะคะเลือก BLUEBERRY ก็เซตค่ำเซตมืดก็ไม่มีเวลาสักทีก็ได้แต่เอาทิ้งไปจะไปให้เพื่อนบ้านอ่านหนังสืออ่านรายละเอียดให้ดูว่ามันกินได้หรือกินไม่ได้วันนี้ต้องเอาไปแหละเพราะว่า BLUEBERRY ไม่หลายก็ จะเลือกเซตเร็วตีหอบพี่น้อง <laughs> ตะก็ปีนตีนเขาพี่น้อง นู่นนะอันนี้ไม่ใช่งอกป่าแตกเด้พี่น้องงอกจนตอแตกพี่น้องเอ้ย ดูมันงอกตะตอตอแตกเลยพี่น้องดูถั่วเฮ็ดกระด้าง ป๊าดเฮ็ดกระด้างเสริงสางยังไม่ดอกใหญ่ขนาดนี้เลยพี่น้องเอ้ยดูถั่ว ไอ้ยังคักเดี๋ยวยายสน ถอนมาให้ดู เอาไปทุกวันพี่น้องจะไปให้อันเพื่อนบ้านอ่านหนังสือให้ เห็นนะดูทั้งท้องของเขามันก็เฮ็ดกระด้างบ้านเองชัดๆ ใหญ่คักใหญ่แน่ อืมที่เอาไปอีกก่อนนะ เผื่อเขาว่าตากแห้งได้ก็จิกาดตากแห้งเลยแหละพี่น้องเออแดดดีปะนี่เดี๋ยวฝนจะตกอาทิตย์หน้าสามวันซ้อน อุ้ยนิ่มๆกลัวจับเก๋อคองูพี่น้อง อืมงัดทั้งงัดโอ้ย น่ายังใหญ่ ใหญ่กว่าขุดถังนู่นละมั่งพี่น้องนี่นะ ยังงามเดี๋ยวยายสนปีนท้องให้ดู เผื่อคนไหนที่ว่าเขามาที่หลังยังไม่เคยเห็นเนาะพี่น้องคนที่เขามาแล้วก็อย่ารำคาญกันเด้ออุ้ยดอกนี่ก็ฮักพี่น้อง ยายทำฮัก นะดูมันเองยังงาม สะออนเทศกระด้างเกือบเหยียบดอกนี่พี่น้อง อยู่ข้างกระป๋องนี่ อืม อันนี้ชัวร์เลยไม่ต้องไปถามใครกินได้เอาหัวรุดโคโลไปนู่นอีก เออ เก็บไปเก็บมากระถุงก็เต็มคือกันแหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะเดินหาเห็ดอีก อืมเก็บไปรอหมู่กัน เดี๋ยวค่อยใส่ เดี๋ยวไปเอาดอกนู้นอีกก่อนพี่น้องเห็ดกระด้าง ดอกทอกระโดง นี่นะหลายค่ะอันทุกปีมันไม่เคยเยอะขนาดนี้ทุกปีเห็นแต่ว่าที่มันแห้งแล้วนะพี่น้อง อันนี้มันออกใหม่สดๆนี่นะ หิมะมันละลายช้าน้ำนั่นแหละพี่น้องปีนี้ มันก็เฮ็ดกระด้างชัดๆนี่แหละพี่น้องดูเถอะดูหนังทองเขาเถอะพี่น้องว่ายังไงคือไหม ยายสนยังว่าดวงดีพี่น้องเออได้มาอยู่ <laughs> ได้ผัวก็ได้ผัวอยู่บ้านนอกมาอยู่บ้านป่าพี่น้องเอ้ยอยู่อยู่ในดง BLUEBERRY BLUEBERRY อ้อมคางอ้อมเอวอยู่พี่น้องบ่มีแต่แรงหาเท่านั้นแหละหลายโพด
สมัยก่อนโอ้ยตอนยายสนมาอายุสี่สิบสองปีพี่น้อง สี่สิบสองปี ช่วงนั้นสนุกเอาตังค์ โอเดอร์ถังเดียวคุณตาบอกว่าเก็บคนละครึ่งถังก็กลับบ้านได้ อันนี้ก็ได้ครึ่งถังแล้วพี่น้อง มันก็ไม่ถึงกับนั่นแต่ว่าเรา จะถ้าว่าครึ่งถังเราจะไม่เอาไปครึ่งถังเป๊ะเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยยายสนจะให้ดูชัดๆเนี่ย ลูกอย่างกันเนี่ยมันเสียแบบนี้ค่ะ ช่วงตอนอาทิตย์แรกน่ะฝนชุบพี่น้องจ๋าฝนชุบมากแล้วทีนี้บลูเบอร์รี่น่ะจะเน่าพอบลูเบอร์รี่เน่าตอนนี้พอ อากาศมันแห้งมันก็จะแห้งติดต้นไปอย่างกันนี่นะคะ อันนี้ถ้ากินไปโดนลูกเขาอย่างกันเนี่ยมันจะเหม็นบูดเหม็นเน่าเลยพี่น้องแล้วก็เปรี้ยว เห็นเห็ดดอกนู้นคือจะกินได้พี่น้องเดี๋ยวไปเอาเห็ดก่อน สองดอก เอาไปก็รีบต้มเลย อู้ปากถุงปิวละบ่อนพี่น้อง หิวถุงนำ นะถ้าแบบนี้เอาไปไปต้มเลยก็ได้พี่น้อง แต่ว่าใส่ถุงไปก็จะแตกหมดเดี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านเองก็เอาหมดแล้วพี่น้องแบบนี้เนาะที่เหลืออะไร เนี่ย เอาคือกันแล้วยายไม่ใช่ว่ายายไม่เอาเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยยามมันหลายๆมีดอกตุ้มๆเยอะๆเองก็เอาแต่ดอกตุ้มยามยังกันนี่ก็กินไปเด้อพี่น้อง เสียดายของไม่ใช่ไอ้ดอกมันงามอยู่ไหมเนาะ เอาไปโลดพี่น้องอันนี้ กินข้าวกินน้ำกันยังพี่น้องเอ้ยค่ำย่างบ้านเองจักโมงแล้ว อยู่ฟินแลนด์ ก็เมืองไทย เมืองไทยจะไปก่อน จะไปก่อนฟินแลนด์สี่ชั่วโมงเด้อ แต่ว่าถ้าเขาในช่วงหน้าหนาวน่ะฟินแลนด์ เมืองไทยน่ะจะก่อน จะห่างกว่า ฟินแลนด์ห้าชั่วโมงค่ะตอนนี้ห่างกว่ากันสี่ชั่วโมง อย่างยายสนปล่อยคลิปนะยายสนจะตั้งเวลาไว้ก็นี่ตีห้าเมืองไทยเราก็เก้าโมงเช้า ช่วงนี้ยายสนปล่อยคลิปสองครั้งเดิม เก้าโมงเช้าก็หกโมงเย็นไทยเองพี่น้อง มือใหม่ต้องรีบนิดนึงพี่น้อง ยายสนก็กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่ๆน้องๆ ที่ว่าให้กำลังใจยายสนกับคุณตาเสมอมา มีสาระมั่งไม่มีสาระมั่ง ก็ ดูๆกันไปเนาะพี่น้องเนาะ บางทีช่วงเหนื่อยๆก็ขำไม่ออก <laughs> เอาจริงๆเนี่ยพี่น้องบางทีเหนื่อยหลายโอ้ยยายสนก็ขำไม่ออกบางทีปิดโทรศัพท์แล้วพี่น้องปิดโทรศัพท์นั่งหอบแหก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 อื้ออีตอน เวลาอันมาพูดด้วยกันนี่อันหอบน้ำกะเพราะว่าตอนช่วงเราไม่ได้ถ่ายเราก็ตักไปตลอดเนาะพี่น้องเนาะตอนที่ว่าไม่ได้เปิดกล้องเราก็ตักไปตลอด จนกว่ามันจะได้เต็มที่ว่าเราได้เป้าหมายของเราเนาะพี่น้องเนาะ ทีนี้พอมันมาคุยมันก็ตีหอบเด้พี่น้องจะว่ากันเด้อเอาไว้ดูเล่น <laughs> หาดูยากอยู่เด้ <laughs> เถ่าเถ่าบ้าบ้าแบบนี้พี่น้องเอาแก้เหงาก็ยังดีได้พี่น้อง อืม เย็บจักแก๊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 กอยู่ก็เอาไม่มีหมูเออเหงาเหงาเปิดฟังยายสนก่อนนะว่าอย่างกันนี่แต่รำคาญกะลีเสียงลงพี่น้อง <laughs> อยู่เป็นหมู่กัน หยอกกันเล่นเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากัน <laughs> ก็เหนื่อยหมอตายเลยพี่น้อง <laughs> หมดแรงบางที <laughs> บางทีนั่นมันเหนื่อยๆมาพูดอะไรดังกับพิษหูกันคือกันคือเลยพี่น้องเอ้ยอย่าว่าเด้อ <laughs> บางทีเหนื่อยๆมาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อยู่สองตายายพี่น้อง จะกิไปลบกับใครแล้วเนาะพี่น้องเนาะอืม แต่ก่อนมาใหม่ๆโอ้ยหายกันดีดีอืมหลานเคยก็เลยบอกว่าก็อยู่สองคนก็ลบกันสองคนนั่นแหละ <laughs> จักจะไปทะเลาะกับใครหรอกเนาะ ก็ไม่มีอะไรพี่น้องอยู่กันมานานแล้ว <laughs> ลิ้นก็ฟันพี่น้องรักกันคือเก่า <laughs> อย่า เอาแบบยายสนเด้อพี่น้องเด้อไม่ต้องไปถือกันอืมถ้าถือกันน่ะอยู่กันไม่ได้เอาจริงๆหรอกนะพี่น้อง เอาหนูเอาหูไปหน้าเอาตาไปไล่ อืมแกล้งไม่ได้ยิน <laughs> แกล้งไม่ได้ยินหลายเขาบ่นบางทีจนเขาดุเอา <laughs> แกล้งไม่ได้ยินพี่น้องเอายายสนเป็นทำยังไงเอาเออไม่ต้องอะไรดอกไม่ต้องอะไรมากพี่น้องอืม อยู่น้ำกันไปรักกันดีที่สุดพี่น้องเอ้ยเหมือนยายสนบอกนั่นแหละทุกคลิปทุกคลิปพอจะจบคลิปยายสนบอกว่ารักทุกคนรักทุกคนนั่นเลยค่ะบอกรักกันเอาไว้พี่น้องอืมรักทุกคนจริงๆอืมบอกรักกันเอาไว้ทุกวันทุกวันพี่น้องอืมก่อนที่จะไม่ได้บอก <laughs> ตอนนี้เห็นช่องยายสนวะโอ้ยายสนไม่มารักทุกคนรักทุกคนวะจี้ไปแล้วเนาะ <laughs> โอ้ยพูดไปก็ขออายุมันควรยืนเลยยายสนเด้อแกนี่ <laughs> เหนื่อยมากเนาะพี่น้องเนาะได้หัวเราะกับพี่น้องก็ยังดีเด้ไม่ใช่หัวเราะคนเดียวเด้ ป่า <laughs> เป็นยูทูบเบอร์นี่ <laughs> อย่าว่าเด้อ <laughs> ไม่นั่นก็ทับไม่ได้ดอกเด้อพี่น้องเด้อใจไม่รักนะอืมอันนี้ใจรักพี่น้องอืม อุ้ยลูกงามๆเลยพี่น้องเอ้ย มันเป็นบลูเบอร์รี่เป็นที่หลังลูกต้นต้นน้อยๆต้นละเม็ดสองเม็ดสามเม็ด ยายก็ตอดเกลี้ยงมัด พอดีตะคนเหนื่อยแล้ว แต่ก่อนยิงพี่น้องเอ้ยโอ้ยขอโทษขออภัยด้วยตอนมันหลายๆมันดิบนะพี่น้องเอาไม่ได้อู้บางทีก็สงสารคือกันไม่อยากเดินลุยที่บ้านยายสนบอกว่า เหยียบดินไม่ลงนั่นแหละเวลาเดินน่ะขอโทษขออภัยเดินมันถูกกับรองเท้าบูทเองน่ะมันดังลุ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 น่ะโอ้ยสงสารศาสตร์คือกันพี่น้องเอ้ย เออมันหลายหรอที่นี่เองก็เอาไม่ได้เองก็ต้องเดินหาเนาะละโตนกับละโตน ย่องเดินเอาเด็ดพี่น้องแต่อีตอนนี้ยิงไม่ได้แล้วพี่น้อง <laughs> สามเม็ดสี่เม็ดเกาะกระเล็ม <laughs> คุณตาเล็มจะอ้อมโคกอ้อมเขา <laughs> ฉันเล็มมันแล้วอ้อมอ้อมเขามันแล้วว่ะประสันว่าอ้อมเขาจริงๆปล่อยเห็น หมักไหม้แซะแยะอยู่ในกลางเขาเนอะ
ค่ะยายสนก็ขอกราบขอบคุณนะคะที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเข้ามาชมจนจบคลิปกราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกๆกำลังใจนะคะที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมากราบขอบพระคุณมากๆค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะสวัสดีค่ะ